จากคลิปสี่สาวเวียดนามมาเที่ยวไทยกลายเป็นไวรัลดังครับ ที่มียอดรับชมกัน 1.3 ล้านวิว พร้อมกับแคปชั่นเชิญชวนเพื่อนร่วมชาติให้ไปเที่ยวเมืองไทย เธอบอกว่าทุกคนไปและกลับมาแล้วกว่า 1 เดือน แต่ยังคงคิดถึงประเทศไทยไม่หาย ซึ่งบ่งบอกถึงความประทับใจ ความสนุกและอยากที่จะกลับมาเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ Buzz Comment ครับจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวในคลิปนี้ พร้อมกับบทวิเคราะห์ว่าทำไมวัยรุ่นชาวเวียดนามเนี่ยถึงมีจุดหมายปลายทางในการมาเที่ยวที่เมืองไทย ก่อนจะรับชมคลิปนะครับผมขอฝากชารางจืดไทยเฮิร์บสักหน่อยนะครับทุกคนผมลองซื้อมาทานแล้วรู้สึกว่าดีมากๆเลยนะครับก็เลยอยากจะเอามาแนะนำเพื่อนๆปกติแล้วเนี่ยผมจะปวดหัวเวียนหัวปวดต้นคอตื่นนอนมานี่รู้สึกอ่อนเพลียไม่สดชื่นเลยนะฮะแต่พอได้กินชารางจืดของไทยเฮิร์บตัวนี้แล้วเนี่ยอาการดีขึ้นมากๆสรรพคุณของเขานี่จะช่วยในเรื่องของการขับสารพิษโลหะหนักที่ตกค้างในร่างกายบำรุงตับไตเส้นเลือดเสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็ปรับสมดุลในร่างกายดื่มง่ายครับชงในน้ำร้อนก็ได้หรือว่าชงในน้ำเย็นก็ดีนะครับใครที่รู้สึกว่ามีอาการคล้ายๆกันนะครับกดที่ผมปักหมุดหน้าจอไว้ได้เลยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อ1ฟรี2ในราคาแค่390 บาทเท่านั้นเองนะครับคุ้มมากๆเลยนะทุกคนผมลองแล้วแนะนำเลยครับเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจากสนามบินนะครับอันเป็นประตูสู่ดินแดนแห่งรอยยิ้มหญิงสาวชาวเวียดนามทั้ง4คนนะครับในชุดลำลองสบายๆสำหรับการเดินทางได้ยืนเรียงหน้ากระดานพร้อมกับทำท่าไหว้แบบไทยครับที่อ่อนช้อยพร้อมกับข้อความ Hello Thailand ฮะที่ปรากฏบนหน้าจอไม่ได้เป็นเพียงแค่การทักทายนะครับแต่เป็นเหมือนการส่งสัญญาณแรกที่พวกเธอตั้งใจจะถ่ายทอดผ่านวิดีโอนี้มาเถอะเมืองไทยกำลังรอพวกเราอยู่ พวกเธอไม่รอช้าครับที่จะเข้าสู่ใจกลางเมืองกรุงเทพภาพตัดไปยังการใช้บริการรถไฟฟ้า BTS ครับการเดินเลือกซื้อตั๋วนะฮะและก็ภาพเคลื่อนไหวของคนเมืองเป็นการยืนยันครับว่าการผจญภัยในมหานครอันคึกคักได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว หนึ่งในไฮไลท์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดของการเดินทางคือการได้สัมผัสวัฒนธรรมไทยอย่างลึกซึ้งครับพวกเธอตัดสินใจที่จะแปลงโฉมเป็นสตรีสยามอย่างเต็มตัวณบริเวณใกล้เคียงวัดอรุณ ภาพที่ปรากฏต่อมาคือความสง่างามของหญิงสาวทั้ง4ในชุดไทยครับที่มีสีสันและลวดลายแตกต่างกันไปทั้งสีชมพูอ่อนสีครีมทองสีฟ้าครามและสีน้ำตาลนวลตาพวกเธอยืนเรียงรายหน้าประตูพระปรางอันเป็นสัญลักษณ์ของวัดอรุณที่ประดับประดาด้วยกระเบื้องเคลือบและลวดลายวิจิตรบรรจงพวกเธอยิ้มแย้มและทำท่าไหว้ที่สง่างามอีกครั้งนี่คือช่วงเวลาที่ความงามของวัฒนธรรมเวียดนามและไทยหลอมรวมกันอย่างน่าประทับใจ เมื่อสลัดคราบชุดไทยออกไปครับพวกเธอกลับเข้าสู่โหมดแฟชั่นนิสต้าที่ทันสมัยภาพที่โดดเด่นก็คือการถ่ายรูปหน้าโรงแรมวินเทจที่มีเสน่ห์พวกเธอแต่งกายในชุดสีเข้มครับที่ดูเก๋ไก๋และมั่นใจเป็นการสะท้อนถึงอีกด้านของกรุงเทพที่เต็มไปด้วยคาเฟ่เก๋ๆและมุมถ่ายรูปสุดชิคต่อมาคือภาพบรรยากาศแห่งการช้อปปิ้งในย่านที่เต็มไปด้วยผู้คนและตึกสูงที่มีป้ายร้านค้าใหญ่ยักษ์นะฮะซึ่งเป็นแบรนด์แฟชั่นไทยที่กำลังเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยว ภาพเหล่านี้แสดงให้เห็นว่ากรุงเทพไม่ได้มีแค่วัดวาอาราม แต่ยังเป็นศูนย์กลางของซอฟต์พาวเวอร์และแฟชั่นของภูมิภาคอีกด้วย ความสนุกสนานของพวกเธอถูกบันทึกไว้ในภาพเซลฟี่สะท้อนจากกระจกกลม พวกเธอยืนเบียดกันในเสื้อกีฬาที่เป็นสไตล์การแต่งตัวแบบกลุ่ม แสดงให้เห็นถึงมิตรภาพและความรักในการใช้เวลาร่วมกัน สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของอาหารครับ อาหารคือหัวใจหลักที่ทำให้ทริปนี้สมบูรณ์ ภาพแรกที่ดึงดูดสายตาก็คือข้าวมันไก่ครับ ที่ถูกจัดวางอย่างดีเยี่ยม ทั้งไก่ต้มเนื้อนุ่ม และไก่ทอดกรอบๆพร้อมน้ำจิ้ม3รสที่จัดเต็ม หลังจากของคาวก็ตามมาด้วยของหวานสุดฟินครับ พวกเธอไปนั่งร้านคาเฟ่ตกแต่งอย่างทันสมัย และสั่งเมนูที่ทุกคนต้องหลงรักนั่นคือบิงซูครับ ที่มีเนื้อเนียนละเอียดประดุจหิมะถูกราดด้วยน้ำซอสนมสดที่ไหลเยิ้มช้าๆเคียงคู่มากับไอศครีมและขนมปัง แต่เสน่ห์ที่แท้จริงของอาหารไทยครับ นั่นก็คือ street food ภาพตัดไปยังตลาดกลางคืนที่คึกคักครับ นอกจากนี้ยังมีภาพบรรยากาศการซื้อหมูปิ้ง การรับประทานอาหารกล่องที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย ทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อไก่ย่างส้มตำและผลไม้ฉ่ำๆอย่างแตงโม พวกเธอยืนยันว่าการใช้ชีวิตที่ตลาดและการได้ริมรสอาหารข้างทาง คือความสุขที่เรียบง่าย แต่เป็นแก่นแท้ของการมาเยือนไทย ปิดท้ายด้วยภาพการใช้จ่ายเงินบาทไทยยังมีความสุข พวกเธอกำลังยื่นธนบัตรซื้ออาหาร แสดงเห็นถึงความเต็มใจที่จะเปย์ให้กับอาหารอร่อยๆในทริปนี้ และแล้วก็ถึงเวลาต้องกลับนะครับ ภาพสุดท้ายในทริปนี้ก็คือพวกเธอยืนโบกมือยิ้มแย้มนะฮะบนบันไดเลื่อนในสนามบิน นะครับ ที่มีรูปปั้นยักษ์เฝ้าประตูอยู่เบื้องล่าง พวกเธอในชุดสีขาวล้วนดูสดใสและเต็มไปด้วยพลังที่ได้รับจากการเดินทาง แม้ว่าการเดินทางจะสิ้นสุดลงแต่ความทรงจำและความประทับใจในประเทศไทยจะยังคงอยู่ และพวกเธอได้ส่งสัญญาณไปถึงผู้ชมทุกคนแล้วว่าไปมาแล้ว1เดือน และกลับมาแล้วก็ยังคิดถึงไม่หายเลย คุณก็ควรจะไปสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ ผมสรุปได้3เหตุผลหลักๆนะครับ ทุกคนว่าทำไมวัยรุ่นเวียดนามถึงแห่กันมาเที่ยวไทยกันเยอะ อย่างแรกเลยครับ ต้องบอกว่าไทยเนี่ยคือสวรรค์ของซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็การสร้างคอนเทนต์ ต้องยอมรับเลยนะครับ วัยรุ่นยุคนี้เดินทางเพื่อถ่ายรูป และประเทศไทยเนี่ยก็มีฉากหลังที่ perfect ที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมที่ถ่ายทอดได้ เช่นการเช่าชุดไทยถ่ายภาพกับวัดอรุณ หรือสถานที่สำคัญสำคัญนะครับ มันก็เลยกลายเป็นเทรนด์ที่สุดไวรัลนะครับ แสดงออกถึงความ น่าสนใจและก็วัฒนธรรม เรื่องของแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ครับ ไทยถูกมองเป็นศูนย์กลางแฟชั่น แล้วก็มีคาเฟ่ห้างสรรพสินค้าที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาค การมาเที่ยวคือการอัปเดตลุคนะฮะ และการแสดงออกถึงรสนิยมที่ทันสมัย เหตุผลที่2ครับ มองในเรื่องของความคุ้มค่าแล้วก็ประสบการณ์การกินที่เหนือกว่า แม้ว่าค่าครองชีพในกรุงเทพเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกที่สุดนะครับ แต่สิ่งที่วัยรุ่นเวียดนามได้รับกลับก็คือคุณภาพที่คุ้มค่าเงิน นะครับ ประเทศไทยเนี่ย ถูกยกย่องในเรื่องของ street food อยู่แล้วนะครับ เรามี street food ระดับโลก อาหารไทยอร่อยหลากหลายครับ เข้าถึงง่ายแล้วก็ราคาสมเหตุสมผล ทำให้พวกเขาสามารถที่จะสำรวจอาหารได้ไม่รู้จบ ตั้งแต่ร้านอาหารหรูไปจนถึงร้านอาหารรถเข็นที่สะอาดแล้วก็มีคุณภาพ นะครับ รวมไปถึงความสะดวกสบายในการเที่ยวครับ ประเทศไทยเนี่ยเรามีระบบขนส่งสาธารณะที่ใช้งานง่ายนะครับ โดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยนะครับทำให้การเดินทางสำรวจเมืองเป็นไปอย่างอิสระและก็ราบรื่น ไม่ต้องกังวลเรื่องของความวุ่นวายนะครับทำให้การเที่ยวไทยเนี่ยได้มอบในเรื่องของ quality of life ที่ดีกว่าในราคาวันหยุดที่พวกเขาสามารถที่จะเอื้อมถึง สรุปแล้วกันนะครับ ประเทศไทยเนี่ยตอบโจทย์วัยรุ่นเวียดนาม ด้วยการรวมความสนุกแบบไร้ขีดจำกัด ภาพลักษณ์ที่ทันสมัยและก็เป็นสากล และก็ประสบการณ์ที่คุ้มค่าเข้าไว้ด้วยกัน ไทยจึงไม่ใช่แค่จุดแวะพัก แต่เป็นสนามเด็กเล่นแห่งเอเชีย นะครับที่มอบทั้งความตื่นเต้นทางวัฒนธรรม การกิน การช้อปปิ้งได้อย่างครบวงจรทำให้พวกเขามีเรื่องราวดีๆ มีรูปภาพสวยๆ กลับไปเล่าต่ออย่างประทับใจ แล้วเพื่อนๆคิดว่าอะไรคือเสน่ห์ที่สำคัญที่สุด comment ต์บอกเราหน่อย แล้วเจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เคาะกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยเช่นเคย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ